มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร้องไม่หยุดถูกรางวัลที่หนึ่ง เจี๊ยบกราบแม่ รู้ทีแรก ลั่นไม่ใช่ เผยที่มาของหวยไม่กล้านอน นาทีที่รู้ครั้งแรกยังปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่ บ้าหรือเปล่า เผยที่มาของหวยนะคะ จากที่อดีตลูกทุ่งชื่อดังเจี๊ยบกนกพร นักร้องดังค่ายอาสยาม ชีวิตต้องเจอมรสุม ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่สาม ต้องกลับไปรักษาตัวที่บ้าน โดยมีครอบครัวอยู่เป็นกำลังใจ ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเคยบอกว่าไม่ขอรับเงินบริจาค จะขายของออนไลน์ต่อสู้ชีวิตเองค่ะ ล่าสุดเจี๊ยบโพสต์ดีใจประกาศผ่านทางโซเชียลว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง พร้อมทั้งเผยคลิปนาทีสุดดีใจ พระเจ้า ฉันฝันหรือว่าเรื่องจริง ขณะเจ้าตัวบอกอย่างดีใจว่าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พร้อมทั้งวิ่งด้วยความดีใจไปหาคุณแม่ ไปกอดแม่กราบเท้าแม่ กรี๊ดร้องไห้ ลั่นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ กอดคนในบ้านทุกคนด้วย ขณะที่คลิปเอง บอกว่าตอนรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง ถามเจี๊ยบว่าตอนเขาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเจี๊ยบทำยังไง เจี๊ยบทำท่าทางประกอบปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่ บ้าหรือเปล่า ก่อนจะเซ็นชื่อแล้วก็ร้องลั่นดีใจ โดยเจี๊ยบเล่าว่าถูกรางวัลที่หนึ่งกับคนใกล้ชิดที่กำลังร่วมวงยินดีกับเจี๊ยบนะคะ ทั้งยังเล่าหวยหนึ่งใบที่ถูกรางวัลจากการเห็นคลิปคนแก่ค่ะ โดยเจี๊ยบโพสต์ไม่กล้านอน กลัวว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นเพียงความฝัน พร้อมทั้งข้อความด้วยว่าบอกกล้านอน ย่านตื่นแล้วมันสิเป็นเพียงความฝัน ร้องไม่หยุดเลยค่ะ เจี๊ยบกราบเท้าแม่ หลังรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณเจี๊ยบด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ